5 4 3 2 1 action สวัสดีค่ะ น้องๆทุกคนวันนี้น้องอยู่กับครูพี่เติ้ลปิ่นปินัทสวัสดิ์นวชัย เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ ทาง Channel DeidenUniverse เนาะแล้ววันนี้แล้วต้องเป็นลอลิงนะคะ แล้ววันนี้นะคะ ครูจะมาสอนภาษาไทยทุกคนสอนภาษาไทยอย่างเช่นวันนี้เราจะมาเรียนคำว่าทำการกัน ทุกคนอาจจะเคยแบบได้เห็นหมดแล้วใช่ปะถ้าเกิดว่าหนูสอบข้อสอบ O-NET แล้วทุกมีประโยคเหมือนกันคล้ายๆหมดเลย และมีอยู่ choice หนึ่งเขียนว่าทำการ ข้อนั้นนะคะผิดนะลูก โอเคปะเพราะว่าในภาษาไทยจริงๆแล้วเราจะไม่ใช้คำว่าทำการ โอเคไหมคะ อย่างเช่นแบบสมมุตินะยกตัวอย่างประโยคนะคะ วันนี้พี่จะทำการอัดคลิป อันนี้เป็นประโยคที่ผิด ประโยคที่ถูกต้องคือ วันนี้พี่จะอัดคลิปเนี่ยค่ะพูดแค่นี้ตัดคำว่าทำการออกไปเลยนะคะ คือถ้าสมมุติตัดคำว่าทำการออกไปแล้ว แล้วทำให้ประโยคมันยัง คือมันมี verb ได้ คือแบบวันนี้พี่จะอัดคลิป จะก็เป็น will อัดคลิปก็เป็น record ใช่ไหม I will record คือมันมี verb อะโอเคปะคือแบบน้องเข้าใจไหมว่าแบบมันมี verb อยู่แล้ว น้องไม่ต้องใช้คำว่าทำการนะคะ ซึ่งถ้ามีคำว่าทำการเนี่ย ให้น้องตอบข้อนี้เลย เพราะว่ามันคือสิ่งที่ผิดค่ะ ถ้าเกิดสมมติคำถามถามว่าข้อใดผิด แล้วเขียนมาแบบทุกประโยคแล้วมีอยู่ choice หนึ่งเป็นแบบทำการตึ๊ดๆอะไรก็ว่าไป ข้อนั้นนะคะ ผิด โอเคค่ะ วันนี้ก็เรียนภาษาไทยกันสั้นๆนะคะ เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเอาไปสอบโอเน็ตได้นะคะ9เดี๋ยวนี้เขาเรียกอะไรคะลูก9 9อะไรคะอะไรคะ9 9สาระอะไร9ไม่ใช่สาระกันรู้9อะไรคะกลุ่มสาระไม่ใช่เขาใช้คำว่าอะไรลูกไม่รู้นะคะมันก็เปลี่ยนชื่อไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าสมัยพี่เขาเรียกว่าโอเน็ตภาษาไทยนั่นเอง โอเค วันนี้ก็ฝากทุกคนไปเพียงเท่านี้นะ ก็โชคดีค่ะ You get in touch. Bye bye.